Be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
สวัสดีครับ อยู่กับผม HCZ GAMER ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาสอน hack wifi โดยใช้แอป wps wpa tester นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปใน Play Store ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ นี่ไม่ไปเลย ผมออกมาอยู่นอกบ้านมันก็เลยไม่มีเน็ต ก็จะมาสอน Hide Wi-Fi กดปิดตรงนี้สแกน Wi-Fi นี่ครับ ถ้าเกิดนี่ เดี๋ยว เอาใหม่ นี่นะครับ ดูตรงนี้ตรงสีที่เป็นรูปกุญแจนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าแฮกได้ จะเอารหัสเก่าหรือรหัสใหม่ก็ได้จะเอารหัสเก่า เร็วกว่า แล้วก็รอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่มันใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ พอมันเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอตะกี้กดไม่ทัน กดหยุดไม่ทันมันเร็วไปนี่เสร็จแล้วครับนี่มันจะเชื่อมต่อให้โดยไม่อัตโนมัติทุยอัตโนมัตินี่นี่สุดยอด แล้วก็ไปใช้กันได้เลยนะครับ อืมสำหรับที่นี้ก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้บ๊ายบาย